พวกเธอเนี่ยคงเชื่อมกันด้วยแค่ชื่อซีรีส์สินะ เพราะเอฟเฟกต์ไม่มีใครพูดถึงใครซึ่งกันและกันเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับผมก็มีการ์ดสั้นๆนะครับผมแค่ หก ใบเท่านั้นนะ เรียกว่าเป็นซีรีส์ได้ไหมอ่ะ คือผมไปเจอมานะครับ แล้วก็เออรู้สึกว่าคอนเซ็ปต์พวกมันก็น่าสนใจดีนะครับ ที่ว่าชื่อซีรีส์คือ Fairy Tail นะครับ แต่ทีนี้ Fairy Tail ที่เขาเขียนนะครับ มันจะไม่ใช่ Tail ที่เรารู้จักกันเนาะคำว่า Tail ใน Fairy Tail ในปกติเขาจะเขียนด้วย T A L E ใช่ไหมเออแต่ว่าอันนี้เขาเขียนด้วย T A I L นะครับ คือเป็นคำว่าหางเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพวกคุณเธอที่เป็นเหมือนกับว่าสาวๆในซีรีส์ของพวกนิยายต่างๆ มันก็จะดูแบบว่ามีหางเป็นจุดเด่นกันขึ้นมาเลยทีเดียวเชียวนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามอนสเตอร์ในซีรีส์นี้เนี่ยมีแค่ ห้า ตัวนะครับ แล้วก็ในส่วนการ์ดเวทมนต์จะมีแค่ หนึ่ง ใบเท่านั้นนะครับผมจำนวนมันก็จะไม่เยอะ แต่ที่ผมสนใจก็คือว่าพลังโจมตีป้องกันก็เท่ากันหมดทุกตัวนะครับ แล้วก็เผ่าธาตุอะไรพวกนี้ก็จะเหมือนกัน แต่ที่ผมสงสัยก็คือว่า เอ๊ะทำไมเอฟเฟกต์ของคุณเธอไม่มีการพูดถึงกันและกันเลยวะ กระทั่งการ์ดเวทมนต์ที่สื่อได้ว่าเป็นซีรีส์ของพวก Fairy Tail นางนี้แน่ๆเนาะ ก็ยังไม่มีการพูดถึงพวกมอนสเตอร์ติดชื่อ Fairy Tail เลยครับ ก็จะเลี่ยงๆไปใช้การพูดถึงให้สื่อว่า เอ้ย พูดถึง Fairy Tail หรือเปล่าอะไรประมาณนี้มากกว่านะครับ ซึ่งในการที่ว่าเป็น Fairy Tail นะครับ เป็นการเล่นคำ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยชื่อมอนสเตอร์หลายๆตัวก็อาจจะมาจากเจ้าหญิงที่ท่านผู้ชมอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นชื่อกันในบางคนนะครับ อย่างเช่นองค์หญิงคางูยะอย่างเงี้ย หรือกระทั่งแบบมีซินเดอเรลล่าก็มีนะครับ อ่า เดี๋ยววันนี้พวกคุณเธอนั้นจะมีเอฟเฟกต์อะไรยังไง แล้วก็มีหน้าตาน่ารักประมาณไหนนะครับผมสมกับเอฟเฟกต์ของเขาหรือเปล่าอย่างเงี้ยก็ไปรับฟังคลิปนี้กันได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับผมต้องมารู้จักกับองค์หญิงคางูยะกันก่อนนะ Fairy Tail คางูยะครับผม Fairy Tail คางูยะเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าจอมเวทเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ป้องกัน หนึ่งพัน ครับ การ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันอย่างที่หนึ่งเลยนะครับ ถ้ามันถูกอัญเชิญแบบปกติลงมาได้เสร็จแล้ว เราสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่าจอมเวทหนึ่งตัวจากใน deck เป็นตัวที่มีพลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับ ซึ่งไม่พูดถึงตัวติดชื่อกันและกันเอง แต่ว่าเอาเป็นมอนสเตอร์ที่เข้าคอนเซปต์เนี่ยนะครับ ก็น่าจะเป็นพวกซีรีส์ของคุณเธอได้ หรือเราอาจจะ create ในการเอามอนสเตอร์เผ่าจอมเวทพลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ตัวอื่นมาใส่ก็ได้อีกเนาะ และทีนี้เอฟเฟกต์ที่สองนะครับคือใน turn ของเราหรือ turn ของอีกฝ่ายใช้งานเอฟเฟกต์นี้ได้หนึ่งครั้ง เลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งตัว หลังจากนั้นอีกฝ่ายหนึ่งจะสามารถเลือกได้ครับผมว่าจะเอามอนสเตอร์ตัวที่ชื่อเดียวกับไอ้มอนสเตอร์ตัวนั้นเนี่ยจากใน deck หรือจากใน extra deck ส่งลงสุสานไปก็ได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งเลือกที่จะส่งการ์ดชื่อเดียวกันกับตัวมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ตัวที่เราเลือกนะเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ก็จะไม่มีอะไรต่อครับผมแต่ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ส่งการ์ดชื่อเดียวกันกับไอ้ตัวที่เราเลือกจากบน field ลงไปสุสานนะครับผมเอาการ์ดใบนี้กับมอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกนั้นกลับขึ้นมือของเจ้าของครับก็เป็นการ์ดแนวแบบว่าเฮ้ยเป็น choice ให้อีกฝ่ายหนึ่งเลือกเนาะอันนี้ก็คือจะพอเห็นได้อยู่บ้างนะครับว่าอีกฝ่ายหนึ่งต้องทำตามเงื่อนไขถ้าไม่ทำตามเงื่อนไขก็จะโดนเอฟเฟกต์ของเราเล่นงานตามด้วยการ์ดไปต่อมาการ์ดใบนี้คือ Fairy Tail ชิรายุกิครับ Fairy Tail ชิรายุกินะครับก็เป็น Monster Effect ธาตุแสงเผ่าจอมเวทเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพัน พันแปดร้อยห้าสิบ ป้องกัน หนึ่งพัน ครับ การ์ดใบนี้นะครับมีอยู่สองเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลย ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญ ไม่ว่าจะเป็นแบบปกติหรือแบบพิเศษก็ตามนะครับผมเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายได้หนึ่งตัว เปลี่ยนมอนสเตอร์ตัวนั้นให้เป็นสภาพคว่ำหน้าตั้งป้องกันครับ และเอฟเฟกต์ที่สองของการ์ดใบนี้เลยใน turn ของเราหรือใน turn ของอีกฝ่ายนะครับผมถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานนะ เราสามารถที่จะเลือกการ์ดที่อยู่บนมือของเราบน field ของเราในสุสานของเรารวมๆกันให้ได้เจ็ดใบ เอาการ์ดเจ็ดใบนั้นของเรารีมูฟออกนอกเกม แล้วก็อัญเชิญการ์ดใบนี้จากสุสานขึ้นไปบน field แบบพิเศษครับ เป็นการอัญเชิญแบบพิเศษที่ผมชอบมากอลังการดีนะครับ ต้องใช้การ์ดเจ็ดใบเลยนะ เป็น cost ในการที่จะเอาไว้อัญเชิญแบบพิเศษมอนสเตอร์ตัวนี้ครับ และการ์ดใบต่อมา Fairy Tail Cinderella ครับ Fairy Tail Cinderella เป็น Monster Effect ธาตุแสงเผ่าจอมเวทเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ป้องกัน หนึ่งพัน ครับ การ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกต์แรกตราบใดที่มันหงายหน้าอยู่บน Monster Zone มอนสเตอร์ตัวที่อยู่บน field ของผู้เล่นทั้งสองฝ่ายตัวอื่นที่ไม่ใช่การ์ดใบนี้เนาะก็จะไม่ตกเป็นเป้าเอฟเฟกต์ของการ์ดเวทมนต์ครับและตามด้วยเอฟเฟกต์ต่อมา turn ละครั้งเอาการ์ดเวทมนต์หนึ่งใบจากบนมือทิ้งลงสู่สุสานไป และทีนี้เลือกการ์ดเวทมนต์สวมใส่หนึ่งใบจากบนมือจากใน deck หรือจากสุสานเอามาสวมใส่ที่การ์ดใบนี้นะครับแล้วทีนี้เมื่อจบ turn การ์ดเวทมนต์สวมใส่นั้นก็จะกลับขึ้นมือของเรามาครับและการ์ดใบต่อมา Fairy Tail Taria ครับ Fairy Tail Taria เป็น Monster Reverse ธาตุแสงเผ่าจอมเวทเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ป้องกัน หนึ่งพัน การ์ดใบนี้ก็มีสองเอฟเฟกต์นะครับผมเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยเมื่อการ์ดใบนี้มีการ reverse ขึ้นมานะครับก็เลือกมอนสเตอร์หนึ่งตัวจากบนมืออัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ครับและเอฟเฟกต์ต่อมานะครับคือถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีการใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดกับดักธรรมดาหรือการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับเราสามารถที่จะ release monster ตัวอื่นหนึ่งตัวบน field ของเราไปแล้วทีนี้เอฟเฟกต์ของการ์ดกับดักเวทมนต์ธรรมดาที่อีกฝ่ายหนึ่งมีการใช้งานจะถูกเปลี่ยนเป็น
ผู้เล่นอีกฝ่ายเลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าหนึ่งตัวเปลี่ยนเป็นสภาพคว่ำหน้าตั้งป้องกันครับ
ซึ่งเป็นการเปลี่ยนเอฟเฟกต์ของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งอีกฝ่ายของอีกฝ่ายก็คือเรานะครับผมก็คือให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่ของเรานั่นแหละเพื่อเปลี่ยนเป็นสภาพคว่ำหน้าสมมติเป็นน้องทาเรียตัวเนี้ยก็จะสามารถกลับไปเตรียมใช้เอฟเฟกต์ที่หนึ่งได้ด้วยประการฉะนี้นี่เองครับและการ์ดใบต่อมาใบสุดท้ายแล้วครับผม Fairy Tail Ratika ครับ Fairy Tail Ratika เป็น Monster Effect ธาตุแสงเผ่าจอมเวทเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ป้องกัน หนึ่งพัน ครับการ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันมีสองอย่างเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยนะครับสามารถใช้งานได้ turn ละครั้งคือเมื่อการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติลงไปได้สำเร็จผู้เล่นอีกฝ่ายหนึ่งจะฟื้น life point ห้าร้อยครับหลังจากที่ฟื้น life point เสร็จแล้วนะครับผมอีกฝ่ายที่ได้รับผลของเอฟเฟกต์นี้ก็ให้หงายการ์ดใบบนสุดของ deck สามใบขึ้นมาดูครับและทีนี้ก็ให้อีกฝ่ายหนึ่งเลือกมาหนึ่งใบครับผมการ์ดที่อีกฝ่ายหนึ่งเลือกเอาเพิ่มขึ้นมือของเรามาแล้วส่วนที่เหลือก็เอากลับเข้าไปใน deck แล้วก็ทำการสับ deck ใหม่และเอฟเฟกต์ที่สองนะครับถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มีการ battle ก่อนที่จะเข้า damage step การ์ดใบนี้จะต้องถูกส่งลงไปสุสานครับผม ซึ่งเป็นตัวที่แบบเสียดายพลังโจมตีมากนะครับด้วยเอฟเฟกต์นี้ก็หมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณเธอต่อสู้ด้วยกรณีใดๆก็ตามนะครับคุณเธอก็จะถูกส่งลงไปสุสานง่ายๆกันแบบนี้เลยนะและการ์ดใบต่อมาใบสุดท้ายแล้วการ์ดเวทมนต์ครับผม Fairy Tail Tail ครับชื่อการ์ดภาษาญี่ปุ่นใบนี้นะครับคือ Fairy Tail ครับผมอ่าแต่ถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษก็มีการเติม Tail เข้ามาอีกทีหนึ่งนะเป็น Fairy Tail Tails นั่นเองเนาะเป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับการ์ดใบนี้เอฟเฟกต์ของมันก็มี สอง อย่างดังนี้ครับเอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง ก่อนเลยนะครับผมใช้งานได้ turn ละครั้งเลือกมอนสเตอร์เผ่าจอมเวทหนึ่งตัวที่มีพลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ที่อยู่บนมือของเราโดยตัวที่เราเลือกนั้นจะต้องไม่ใช่ตัวที่ชื่อเดียวกับตัวที่อยู่บน field นะครับผมโดยที่ว่าพอเลือกเสร็จแล้วเอามอนสเตอร์ตัวนั้นอัญเชิญแบบปกติลงไปบน field ครับผมซึ่งที่เขาเขียนว่าเอฟเฟกต์มันใช้งานได้ turn ละครั้งก็หมายความว่าโดยเอฟเฟกต์เนี้ยก็เหมือนกับเราอัญเชิญปกติเพิ่มได้อีกครั้งหนึ่งเนาะน่าจะเป็นเอฟเฟกต์ทรงนั้นครับส่วนเอฟเฟกต์ที่สองนะครับคือถ้าเกิดว่าบน field ของเรามีมอนสเตอร์เผ่าจอมเวทพลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ถ้าเกิดว่าเราจะได้รับความเสียหายจากการต่อสู้หรือจากเอฟเฟกต์ของการ์ดเราสามารถทำให้ความเสียหายนั้นกลายเป็นศูนย์ได้ turn ละครั้งนะครับก็หมายความว่าพวกน้องๆ Fairy Tail ทั้งหลายเนี่ยถ้าเกิดว่ายืนอยู่บน field เอฟเฟกต์นี้ก็สามารถมีโอกาสทำให้เรารอดชีวิตจากการได้รับความเสียหายได้สักครั้งหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดมอนสเตอร์และการ์ดเวทมนต์ที่ชื่อ Fairy Tail นะครับผมเออซึ่งก็อย่างที่บอกนะ Tail แปลว่าหางนะครับหางของคุณเธอก็จะมีความตระหง่านใน artwork กันไปแต่ละตัวไม่เหมือนกันเนาะเออแล้วทีนี้เอฟเฟกต์ของพวกคุณเธอเนี่ยก็ค่อนข้างจะกระจัดกระจายก็จะมีบางตัวบ้างที่ก็เออเว้ยมันก็เอฟเฟกต์ขยี้ได้ว่าน่าจะใช้กับพวกเดียวกันนี่แหละพลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ แน่นอนว่าถ้ามีการ์ดรวมๆกันแค่ หก ใบในพวกการ์ดที่ติดชื่อ Fairy Tail เหล่านี้ก็หมายความว่าไม่น่าจะเล่นกันเองได้นะครับต้องไปหาวิธีการว่าเฮ้ยเราจะเอาการ์ดใบนี้ไปใส่ไว้ใน deck ไหนเล่น combo อะไรยังไงดีนะครับใครที่รู้จักการ์ดซีรีส์นี้นะครับแล้วก็มีใครเคยใช้อะไรเงี้ยนะก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้สำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ